มาเล่นเกมสมัยตอนเด็กๆกันครับ ใครที่เคยเล่นถือว่าไม่เด็กแล้วนะครับ เกมของเราคือจะเป็นใบไม้นะผมจะเป็นต้นอะไรไม่รู้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ มีใครจำได้คอมเมนต์มาหน่อยครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับผมของใครขาดก็คือแพ้นะครับ ลักษณะของใบจะเป็นแบบนี้นะครับผม เราก็จะเอาเส้นนี้ครับผมไปดึงกับเพื่อนนะครับ ใครขาดถือว่าแพ้ครับ มาดูกันครับผมว่าใครจะชนะนะครับใครเคยเล่นครับผมคอมเมนต์มาหน่อย มาครับผมคนแรกครับผม ใครจะชนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับผมผมชนะนะครับ เพื่อนบอกงงเลยครับ มาต่อคนที่สองครับผมใครจะชนะครับ มาดูกันครับผม คนที่สองก็ชนะอีกแล้วนะครับโอ้โหตึงเกินหมายถึงใบไม้นะครับมาต่อคนที่สามครับผมมาดูกันว่าจะชนะไหมครับรอบนี้ ชนะอีกแล้วครับทุกคนโอ้สามรอบติดเลยครับผมมาครับผมแข่งกับคนสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าผมจะชนะหรือไม่รอบนี้
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่
เรียบร้อยครับทุกคนสามสมัยติดแพ้แล้วครับ ส่วนคนที่แพ้ก็ตามกติกานะครับผมปั่นจิ้งหรีดนะฮะปั่นไปเลยครับผมคนละห้ารอบ เอาซะพวกผมหัวมึนไปเลยครับผม